เอ่อ คลิปนี้นะครับ ก็ ผมจะพูดถึงการเติมลาวาบัคนะครับ ร้านเขาถูกจริงนี่แหละครับ แต่ มันนานเกินไปวันนี้วันที่สองแล้วนะครับ เมื่อวานของเมื่อวานนะครับ ก็คือวัน <laughs> ก็คือวันเสาร์ ตอน สิบสี่นาฬิกาผมได้เติมร้านลาวาบัคไปนะครับ ก็คือผมเติมผลพระถาวรนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วเขาบอก เจ็ดสิบเก้า คิวนะครับ ผมก็เลยรอไปนะครับ จนถึงวันนี้วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สามมกรานะครับ ผมก็ยังไม่ได้สินค้านะครับ ผมรอมานานมากเลยนะครับ ถ้า แอดมินลาวาบัคเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ผมขอสอบถามหน่อยครับว่าถ้าเติมเสร็จแล้วแอดมินจะแจ้งเตือนตรงไหนนะครับ เพราะว่าผมรอมาสองวันแล้วนะครับ ผมต้องการเล่นรหัสผมตอนนี้เลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้แตะรหัสผมมาหลายวันแล้วนะ อืม